จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมวิ่งครอสคันทรี สองพันยี่สิบ ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ โดยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมต้องผ่านการคัดกรอง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และการควบคุมโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมการวิ่งครอสคันทรี สองพันยี่สิบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และสังคมอย่างยั่งยืน ตลอดจนส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงโดยปล่อยตัวผู้เข้าร่วมกิจกรรม เริ่มตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ณ วัดทุ่งศรีวิไล สำหรับการจัดกิจกรรมแบ่งการวิ่งเป็น สาม ระยะ ได้แก่ สิบ กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร และ สาม กิโลเมตร โดยตลอดเส้นทางนักวิ่งจะได้สัมผัสกับความสวยงามทางธรรมชาติ วิถีชุมชนและวัฒนธรรมในพื้นที่ตำบลชีทวน ซึ่งผู้เข้าเส้นชัยได้รับเหรียญรางวัล และเสื้อที่ระลึกจากการกีฬาแห่งประเทศไทย และเนื่องจากเป็นการจัดกิจกรรมภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีทำการคัดกรองบุคคลผู้เข้าร่วมงานกว่า สองพัน คน โดยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด
มื้อนี้สิเข้าออฟฟิศบ่ เข้าจักโมง
โอ้แล้ว